ห้องนี้มีผี ถ้าอยู่ได้ก็จ่ายมาแค่ค่าน้ำค่าไฟ ตอนนี้คนย้ายออกเกือบหมดแล้ว เฮ้ย เศรษฐกิจก็ไม่ดี พี่เองก็แย่ แต่ถือว่าช่วยๆกันไป นี่ก็ปล่อยให้ห้องว่าง แค่เปิดประตูแล้วเห็นสภาพห้อง ก็แทบอยากจะร้องไห้ แต่ผมไม่ได้มีทางเลือกในชีวิตมากนัก ผมถังแตก เหลือเงินติดตัวไม่ถึง500 ไม่มีงาน ไม่มีบ้านให้กลับอีกแล้ว สิ่งที่มีค่าที่สุดที่ผมมีตอนนี้คือชีวิต ห้องเก่าและโทรมสุดๆ มีรอยเจิมและยันแปะอยู่บนผนังหลังพัดลมเพดานตรงกลางห้อง ที่ยังคงมีเชือกไนลอนห้อยอยู่ที่ใบพัด มีคราบสีดำจางๆของบางอย่าง ที่ขัดล้างเท่าไหร่ก็ไม่ออก ติดฝังแน่นอยู่ที่พื้นไม้ ตรงบริเวณพื้นข้างล่างพัดลมยังคงมีกลิ่นสาบ กลิ่นอับ ลอยอบอวนชวนอาเจียน เชือกที่ห้อยอยู่ที่พัดลมเพดานนั้น มันชวนหลอนสุดๆ บรรยากาศห้องเหมือนในหนังผีที่เคยดูไม่มีผิดเพี้ยน ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ ผมอาศัยอยู่ที่นี่เป็นปี กินอยู่หลับนอน ใช้ชีวิตประจำวัน จนพอตั้งตัวได้ ถึงได้ย้ายออก สำหรับผม สิ่งที่น่ากลัวที่สุด ไม่ใช่ผี แต่คือการอยู่แบบไม่มีงาน ไม่มีเงิน ทุกวัน ทุกคืน ต่างคนต่างใช้ชีวิตเหมือนกัน แต่อย่างเดียวที่ต่างกัน คงเป็นการมีชีวิต เป็นโชคดีที่ผมยังเลือกที่จะมีชีวิต แม้ว่ามันจะบัดซบและห่วยแตกสักแค่ไหน เพราะในทุกคืน ผีในห้องชอบชวนผมให้ไปอยู่ด้วย แต่ผมก็ไม่เคยคิดจะยอมแพ้ แม้ชีวิตจะสิ้นหวังขนาดไหนก็ตาม ถ้าผมเลือกที่จะยอมแพ้ ผมก็จะเป็นได้แค่วิญญาณที่ได้แต่วนเวียนอยู่ที่ห้องนั้น เหมือนกันกับผีตนนั้น